Club Friday Show.
แววก็ไม่รู้แววจะตอบยังไงเหมือนกันนะคะเพราะว่ามัน
ค่ะ
มันน้องโตแล้วอะเนาะแล้วแววก็เข้มแข็งขึ้นแววก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ย เมื่อวันก่อนเราก็ยังไปกินข้าวกับพ่อเลย
อืม
เวลากินข้าวอย่างเงี้ยสมมติว่าวันเนี้ยพ่อเขาโทรชวนว่าเอาลูกมาหาหน่อยสิอะไรก็ไปก็ไปกินข้าวกันก็คือปัจจุบันนี้เป็นเพื่อนกันค่ะลูกคือลูกยังมีพ่อมีแม่อยู่ด้วยกันแต่เพียงแต่เราไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันเฉย
อืมค่ะ
ครับ
ยังเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกทั้งชีวิตอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับยังมีพื้นที่ สำหรับ ใคร
อืม
หรือความรักครั้งใหม่ในชีวิตไหม
ไม่แล้วค่ะ ไม่ปิดแล้วค่ะเพราะว่าไปอยู่กับลูกแววก็มีความสุขแล้วแววไม่อยากให้
ปิดสนิทเลยเหรอ
อืม
ใครมามามาอีกคนหนึ่งแล้วแววก็ไม่รู้ว่าลูกเราเป็นผู้หญิง เราไม่รู้คนที่มาอยู่กับเราเขาจะร้อยเปอร์เซ็นต์กับลูกเราไหมแล้วน้องก็โตเป็นสาวขึ้นไปเรื่อยๆแววไม่อยากเจอปัญหาอะไรอีกแล้วพอแล้วค่ะแค่นี้เราก็สุดๆในชีวิตแววก็มีความสุขมากๆแล้วไม่เลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
น้องฤทัยเคยบอกไหมว่าเขาภูมิใจในคุณแม่
ก็ถามค่ะแม่ก็ถามว่าหนูหนูหนูรู้สึกยังไง เขาก็บอกว่า ก็ก็หนูมีความสุขค่ะแม่หนูภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกแม่รู้ไหมเนี่ยหนูไปโรงเรียนน่ะเพื่อนน่ะเธอเธออย่าลืมเอาลายเซ็นแม่เธอมาให้เราหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแม่เธอเก่งมากเลยอย่างเงี้ยคือแบบแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มเราก็เลยรู้สึกว่าเออลูกเรามีความสุขมากๆอะไรเงี้ยเรา
อืม ค่ะลูกสาวมีวี่แววความเป็นนักกีฬาบ้างไหมคะเขาชอบเล่นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เขา ไม่ค่ะเขาเขาเขาชอบเป็นศิลปินค่ะเขาอยากเขาอยากเป็นนักแสดงแล้วเขาอยากเป็น
อ๋อ
นักร้องเพราะทุกวันนี้เขาก็เรียนร้องเพลงเรียนเต้นอยู่เรียนการแสดงอยู่ค่ะชอบมากเออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวฝากด้วยนะคะ
อ่า อ๋อ มาฝากงานลูกสาวแล้ว
ต้องหาจังหวะวันนี้
เอาถ้างั้นดูตัวกันเลยดีกว่าครับขอเชิญน้องฤทัยนะคะ
เชิญค่ะโอ้สวัสดีค่ะลูก โอ้โห
ค่ะ
น่ารักเชียว
อืม
ขอบคุณค่ะอยากเป็นดาราอยากเป็นนักร้องเหรอคะลูก
อยากค่ะ
หนูชอบร้องเพลง
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไหนร้องให้ป้าฟังหน่อยสิ
โชว์ซะหน่อย
หยดน้ำตา ช้าๆลงหน่อยพอฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้วันที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
ว้าวโอ้โห นี่เขาสามารถแบบร้องได้เลยอย่างนี้นะคะเหรอ
บอกชอบโฟอีฟ
นี่เป็นแฟนโฟอีฟนี่
อีฟอีฟอีฟ
อ่าใช่ใช่
ฤทัยดูคุณแม่แข่งทุกแมตช์ไหมคะลูก
ดูอยู่ค่ะ
เหรอคะแล้วตอนที่คุณแม่กำลังขึ้นไปไปแบบว่าไปแข่งขันอยู่หนูรู้สึกยังไงบ้างใจเต้นตุบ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 เลยไหมคะ
หนูเชียร์ไหมเชียร์เสียงดังไหมลูก
ค่ะ เสียงดังค่ะ
ภูมิใจในคุณแม่ขนาดไหนคะ
ภูมิใจมาก
เป็นเป็นคุณแม่คุณลูกที่สนิทสนมกันมากเห็นว่าคุณแม่ต้องโทรเล่านิทานอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่โตขนาดนี้โอ้แม่ติดค่ะ
ไม่ไม่รู้ว่าแม่ติดลูกหรือลูกติดแม่
โตขนาดนี้ยังให้เล่านิทานก่อนนอนตลอดเวลาอยู่ต่างประเทศก็จะวิดีโอคอลทุกครั้งเวลาเขาจะเข้านอนเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อคุณแม่ก็ต้องเล่านิทานเล่าเรื่องซ้ำๆได้ไหมคะลูก
ได้
อ๋อได้ขอแค่ได้ยินเสียง
อุ้ยกระต่ายกระเป๋านี่ก็บ่อยค่ะ
แล้ว
ไม่
อ๋อ
หนูช่วยอะไรคุณแม่บ้าง
ไม่ทัน
นวดให้แม่แล้วก็เหยียบหลังให้แม่
เอาเวลาคุณแม่ไปออกกำลังไปไปซ้อมเหนื่อยมาเจ็บ
เหยียบหลังด้วย
ใช่ค่ะ
ตัวมา
เวลาซ้อมอาทิตย์หนึ่งก็หลังก็จะแข็งเนี่ย
อืม
กลับมาวันศุกร์เขาก็จะเหยียบให้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออชอบการ
อ๋อ
น้ำหนักเขาไม่เยอะค่ะ
แสดงด้วย
ค่ะ
หนูไปเรียนอะไรบ้างตอนนี้
เรียนเต้นร้องแล้วก็การแสดง
แล้วไม่ได้สนใจทางกีฬาบ้างเหรอคะลูกชอบเล่นกีฬาไหม
ชอบค่ะ
มีกีฬาไหนที่ฤทัยรู้สึกว่า หนูเจ๋งเรื่องกีฬาอันนี้มากๆมีไหมคะ
ชอบว่ายน้ำค่ะ
อ๋อชอบว่ายน้ำ
อืมเห็นคุณแม่ฟันดาบแล้วไม่อยากไปฟันดาบบ้างเหรอ
อยากค่ะ
อยากเหมือนกันเนาะ
คือเหมือนอย่างที่บอกคือเราไม่สามารถให้เขาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่พร้อมกันได้เรามันไม่มีเวลาที่จะต้องไปส่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้เลือกอย่างเดียวเขาก็เลยเลือกทางที่เขาชอบมากๆ
อ๋อ
บอกช่วยทุกอย่างนะฮะตัวแค่เนี้ยยกรถเข็นคุณแม่ยังช่วยยกเลย
ใช่คือตอนนี้อ่ะคือเราไม่ห่วงกัน
ค่ะ
นี่ไงดูสิฮะ
แล้วค่ะ เราเราไม่ห่วงแล้วค่ะเพราะว่าไปไหนด้วยกัน
โอ้ เข็นรถนะ
เขาก็จะเข็นเขาก็จะยกรถเข็นให้แม่อะไรอย่างเงี้ยไปไหนด้วยกันสองคนได้ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้แบบก็ขับรถเอง
ค่ะ
ขับรถเองค่ะแล้วขับรถเองขับได้ค่ะเพราะว่าจริงๆรถปกติทั่วไปเพียงแต่เราอุปกรณ์เสริมเข้าไปแล้วก็มีใบรับรองแล้วไปสอบใบขับขี่ได้
อืม
อ๋อค่ะทุกวันนี้ให้กำลังใจกันและกันยังไงบ้างคะฤทัยให้กำลังใจคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็ตอนเวลาโทรหาแม่หนูก็บอกว่าแม่สู้ๆนะคะคิดถึงแม่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วแล้วคุณแม่ล่ะคะตอนนี้เวลาที่แบบว่าขาดกำลังใจก็ต้องโทรมาอ้อนฤทัยสิ
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกๆครั้งที่ที่มีเวลาก็จะโทรหาเขาอะโทรหาเขาบ่อยๆบางหลายรอบก็มีอะค่ะ
ค่ะ
เวลาท้อก็หนูอยากอยากเห็นหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราซ้อมก็จะมีท้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นหน้าเขาก็จะแอบร้องไห้นิดๆแต่เขาไม่เห็นหรอกค่ะก็ก็เหมือนกำลังใจให้เราตลอดเขาคือที่สุดของกำลังใจอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถึงวันนี้ทำทุกหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุดเป็นนักกีฬาเหรียญทองขวัญใจคนไทยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทรงพลังมากๆถึงวันนี้มีการตั้งเป้าหมายอะไรอีกไหมคะว่าฉันอยากทำอย่างนี้ให้เต็มที่ที่สุด
คือจริงๆอ่ะเป้าหมายอ่ะก็ยังเล่นกีฬาต่ออีกสี่ปีข้างหน้าก็อีกสมัยหนึ่งที่ แอล เอ อะค่ะที่อเมริกาอยากสร้างประวัติศาสตร์อีกรอบก่อนที่จะปิดอย่างเงี้ยด้วยอะ
อ๋อ อื ม ค่ะหน้าที่เป็นเสาหลักของครอบครัวมาตลอดเหมือนความสุขของพี่แววคือการดูแลคนทุกคนในบ้านตอนนี้ต้องดูแลฤทัยแล้วความสุขจริงๆเลยของพี่แวว คืออะไรคะ
อืม ยังไม่เคยทำอะไรให้ตัวเองแบบ สุขที่สุดด้วยตัวเองเลยไม่ แต่ความสุขของเราที่สุดก็คือน้องลูกชายคือลูกสาวคนนี้
อืม อืม
ยิ้ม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 
ยิ้มชีวิตที่ผ่านมาทั้งชีวิตเจอแต่เรื่องเหนื่อยๆมาตลอดค่ะถึงวันนี้อยากบอกอะไร กับพี่แววสายสุนีในวันนี้บ้างคะ
บอกว่าขอบคุณขอบคุณร่างกายตัวเองขอบคุณหัวใจตัวเองที่แข็งแกร่งแล้วก็ผ่านมาทุกอย่างแล้วก็ดูแลทุกคนอย่าง อย่างอย่าง คืออย่างสมบูรณ์นะคะขอบคุณตัวเอง
ค่ะ
บางครั้งก็มองกระจกก็แอบชื่นชมตัวเองเหมือนกัน <laughs> บอกว่าเฮ้ยทำไมเธอเก่งจังเลยคือแบบ
อืม จริงๆ
คือแบบมีค่ะคือคุยคุยแบบในห้องน้ำก็จะมีกระจกก็จะคุยอย่างเงี้ยมีอยู่นะคะก็เลยแบบขอบคุณเขาที่ที่ผ่านทุกอย่างมาสุดท้าย
จริงๆนี่คือเรื่องที่ดีมากนะคะใช่ใช่ใช่ ค่ะ
แกร่งมาถึงตรงนี้ได้อะไรเงี้ยที่สำคัญที่สุดละ
ค่ะ
ทำเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวแล้วก็ดูแลดูแลพ่อแม่ไม่เท่าไหร่ยังดูแลญาติพี่น้องอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณที่ตัวเองแบบ
อืม
มาถึงจุดนี้ได้แล้ว ทำเพื่อประเทศชาติด้วยแล้วก็ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยภูมิใจในตัวเอง
ค่ะ
คุณแม่เก่งไหมคะลูก
เก่งค่ะ
ที่สุดเนาะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> พี่แววอยากจะบอกอะไรกับสาวน้อยคนนี้ที่เป็นหัวใจ
ก
นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
็อยากจะบอกเขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำก็ทำเพื่อเขาคือรักเขาที่สุดอยู่แล้วปกติจะบอกรักทุกคืนอยู่แล้วค่ะทุกครั้งถามเขาเลยก่อนนอนก็จะหอมแก้มเขาแล้วก็จะบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
แม่รักหนูที่สุดนะเงี้ยเป็นอย่างนี้ทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่บอกรักเขาค่ะคือเขาคือที่สุดคือรักเขาที่สุดอยู่แล้วเขารู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วว่า
แล้วพอคุณแม่บอกเราพี่ไทยทำไงคะลูก
หนูก็รักแม่เหมือนกันค่ะ
หอมหนึ่งที
อ่า อ่า ไหนๆก็ออกรายการแล้ว
ค่ะ
ฤทัยอยากบอกอะไรกับคุณแม่ตรงนี้คะรายการนี้มันจะอยู่ตลอดไปแม้กระทั่งหนูโตเป็นสาว
รักแม่มากๆค่ะ
ค่ะมีอะไรที่ห่วงเป็นพิเศษไหมคะบอกคุณแม่ได้เลย
ก็ ให้แม่ดูแลสุขภาพเยอะๆค่ะ
อืมค่ะเพราะหนูก็จะเหยียบแม่ไปเรื่อยๆ
เหยียบด้วยความรักนะคะ
เหยียบด้วยความรัก
เหยียบด้วยความรักเหยียบเมื่อแม่ขอเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะวันนี้ผมคิดว่าเราไม่ใช่แค่มาเปิดหัวใจของผู้หญิงคนนี้เท่านั้นนะครับแต่ผมว่าเราได้เรียนรู้วิธีคิดในทุกๆอย่างทั้งหมดเลยจริงๆนะครับเราผมว่าเราได้แรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วก็อย่างที่บอกนะว่า ไม่ผิดเลยนะถ้าเราจะชมตัวเองให้กำลังใจตัวเองเพราะในความเป็นจริงนะฮะใครจะด่าเรา ผมว่ามันเกือบจะไม่มีความหมายเลยสิ่งที่มีความหมายที่สุดคือเราเผลอไปรับสิ่งเหล่านั้นมาแล้วเราด่าตัวเองเมื่อไหร่เช่นเดียวกันฮะคนที่รักเราก็ไม่มีค่ามากเท่ากับที่เรารักตัวเองให้ได้ก่อนด้วยเช่นกันในทั้งหมดย้อนกลับมาผมว่ามันอยู่ที่วิธีคิดของเธอคนนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยตั้งแต่แบบเริ่มต้นฟังมาทั้งหมด ผมว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ผ่านได้ทั้งหมดถ้ามีวิธีคิดที่ เป็นบวกแบบที่วันนี้เราเห็นอีกหนึ่งตัวอย่างและตัวอย่างนั้นพาเธอมาถึงประวัติศาสตร์โลกได้พร้อมกับหัวใจดวงน้อยๆที่นั่งอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยเช่นกันและนี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจของเรานะครับขอบคุณคุณแววมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และขอบคุณน้องฤทัยด้วยนะคะครับผมนะฮะ
ขอบคุณครับลูก
วันนี้ครับ
ไปเล่นละครกันนะลูกนะ
นี่ขอบคุณนะคะ
จองแล้วนะ จองแล้วนะ ครับผมแล้วต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าเปาวินวอชพร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านานสามสิบวันครับสัปดาห์หน้าครับไหนๆก็มาทางนี้ละเจอกันซะหน่อยแล้วกันนะฮะกับเทนนิสจูเนียร์ครับมาสายกีฬากันสักหน่อยนะครับอ่ะวันนี้ครับขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดและแขกรับเชิญของเราเราเจอกันนะครับทางช่องวันแบบนี้ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงกับ Club Friday Show เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คิดดูสิว่าถ้าวันนั้นจากโลกนี้ไปอ่ะเรานึกภาพไหมคะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นบ้าง
อืมแววเคยนึกเหมือนกันนะถ้าแววไปแล้วพ่อแม่กับน้องจะเป็นยังไงแววยัง
อืม
พูดไม่ได้เลยแบบเขาจะอยู่ยังไงเขาจะทำยังไงน้องจะได้เรียนจบไหมหรือว่าน้องต้องลำบากอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายพอเราเราย้อนกลับไปเราก็
อืม
ขอบคุณตัวเองในตอนนั้นที่เราเข้มแข็งที่เราไม่ทำร้ายตัวเอง สุดท้าย ครอบครัวเราก็อยู่อย่าง อย่างมีความสุขกัน
ซึ่งวันนี้เราก็ดูแลตัวเองได้แล้วก็ดูแลครอบครัวได้ด้วย
การมีลมหายใจของเราเห็นไหมคะต่อชีวิตได้อีกเต็มไปหมดเลย
เพราะรักก็คือรัก